เมื่อเราแลกเงินแต่ตู้กินเงินเราไปนะทุกคนทำไงดีเดี๋ยวไปดูกันครับ เราก็กำลังจะแลกเงินนะครับผมแต่เงินนั้นติดค้างตู้นะครับก็เลยทุบๆซะเลยสงสัยจะไม่ได้เงินคืนแล้วแต่สุดท้ายก็ได้เงินมันออกมานะครับเป็นไงล่ะพี่ฟ้าสุดยอดไหม
หลังจากที่พี่ฟ้ารู้สึกว่าพี่ฟ้ากำลังดวงขึ้นนะครับพี่ฟ้าก็เลยมาจัดลอตเตอรี่จีนแบบขูดนะครับทุกคนมีใครเคยเห็นไหมนะครับบอกเลยว่าเงินรางวัลเนี่ยเป็นล้านเลยอะพี่หลังจากนั้นพี่ฟ้าก็ไม่รอช้านะครับเราก็เริ่มลงมือขูดกันเลยนะครับพร้อมกับอธิบายเพื่อนๆที่ประเทศไทยนะครับที่มาเที่ยวกับพี่ฟ้าครั้งนี้นะครับผมก็ใส่กันใหญ่เลยนะครับหลังจากพี่ฟ้าขูดไปสักพักพี่ฟ้าก็ได้รางวัลแล้วนะครับผมเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยหยวนนะครับแต่พี่ฟ้าไม่พอนะครับพี่ฟ้าจะขูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้หนึ่งล้านบาทกลับประเทศไทยนะครับผมก็หลังจากที่ขูดจบชุดแรกไปนะครับผมมันยังไม่หนำใจพี่ฟ้าเพราะพี่ฟ้ายังไม่ได้เงินตามที่พี่ฟ้าตั้งเป้าไว้นะครับก็ไปจัดมาเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะทุกคนแต่พี่ฟ้าจะไม่บอกว่าพี่ฟ้าซื้อไปทั้งหมดกี่บาทนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนช่วยทายกันนะว่าพี่ฟ้าซื้อลอตเตอรี่จีนเนี่ยไปทั้งหมดกี่บาทนะครับถ้าใครทายถูกเดี๋ยวพี่ฟ้าจะมีรางวัลให้นะระหว่างนั้นนะครับผม
พี่ฟ้าก็แอบไปเล่นกับหมาพันธุ์อลาสกันนะครับแก้เครียดสักหน่อยแล้วก็จัดกันต่อเลยในชุดที่สามนะครับเพราะชุดที่สองเนี่ยแห้วไปกันแล้วนะครับผมต่อเนื่องกันยาวๆไปนะครับแล้วคลิปหน้าพี่ฟ้าจะมาบอกว่าลอตเตอรี่ที่พี่ฟ้าซื้อไปวันนี้ทั้งหมดกี่บาทและจำนวนกี่ใบนะครับผมเดี๋ยวทุกคนรอติดตามได้เลยนะครับไปใน อี พี หน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย